สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างหลักหน่วยล่างของแนวทางของแอดนำภูเนาะพี่น้องเนาะหน่วยล่างเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข่า6เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้79135มาตัวใดตัวหนึ่งพี่น้องสำหรับแนวทางหลักหน่วยล่างแอดน้ำพุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสันพี่น้องมาเบิ่งแนวทางแอดน้ำค้างจับมัดกับแบ่งปันเพี้ยนเพี้ยนว่าสันพี่น้อง มาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าแอดน้ำค้างได้แอดหนูน้ำได้อยู่ที่4 046แอดแบ่งจาพันเพื่อนเพื่อนนี่ได้7กับ8เพิ่นเลยจับมัด2ตัวล่างตรงเนาะจ้ะเนาะ07 08 47 48 67และ68มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเบิ่งพี่น้องค่ะ เอาจวดจาดนำเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะ สังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสันผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์แปะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แปะประมาณนี้แล้วบอกว่า2ตัวบนตรงว่าสั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ2ตัวเทิงตรงว่าสั่นแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง อ่านตัวเลขหลายแน่ยายไพ่กับบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาเองเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของคนสีเกตพี่น้องจ้าคนสีเกตกันเองว่าสั่น เลขที่มี1ตามสูตรว่าสั่นทำได้ ของงวดนี้ว่าสั่น11 13 15 19และ01สำหรับผู้ใดมัก1งวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับผู้ใดมักแนวทางคนสีเกตก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางก็เจ้าถามมาหลายได้พี่น้องหลักร้อยว่าสั่นงวดที่แล้วหลักร้อย2ว่าสั่นเพิ่นให้มาเพิ่นบ่เข้าแต่12เนาะพี่น้องมาตามต่อจ้าตารางรวยว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มา หลักร้อยอยู่ที่6ว่าสั่นงวดที่แล้วให้หลักร้อย2หลัก2บ่มาหลักร้อย2มาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่า ตัวตรง677ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มี5มี6มี7มี7กับ57 67และ56เท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กับพิจารณาไปนะอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของ ดับบนแอดมาลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะดับบนแอดมาลีวสันแอดมาลีบอกว่า ดับบน7วสันพี่น้องงวดนี้พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะอาจารย์ชวโรจน์บอกว่าเด่นบนงวดที่แล้ว1กับ3มา1เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า6กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ6กับ8เอ้ยเด่น6กับ8นี่เลขเดียวกันกับยายไพ่เลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพ่เด่น8รอง6แต่ว่า อ่ะมักตัวใดกับจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บน10บนแอดยกขุดเนาะค่ะข้างล่างยายไพ่ลงไห้เลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ10บนว่าสั้น งวดที่แล้วเข่า1เนาะจ้ะ0กับ1มา1เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แล้วบอกว่า561มาโต561มาโตเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง10บนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง สายดานว่าซั่นพี่น้องสายดานว่าซั่นเนาะจ้ะสายดานเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า78 785ว่าซั่นพี่น้องพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางสายดานว่าซั่นพี่น้องอ้าวจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะมี2ชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มี2ชุด เพิ่นบอกว่ามาเบิ่งค่ะเอามาเบิ่งชุด B เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งชุด B เพิ่นก่อนเนาะจ้ะ ชุด B เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 02 03 04 08 2 2 3 2 4 3 4 3 8 4 8เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางสูตรบีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง มักตัวใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตร A เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ สูตร A อาจารย์เสน่ห์ว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมี เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายไพ่เบิ่งก่อน เพิ่นบอกว่า 01 02 04 05 06 เอาตาตัวเน้นได้พี่น้อง 14 15 24 25 45เนาะค่ะ พิจารณาได้ อันยายไพ่ไปเบิ่งสูตรคำนวณ ไปเบิ่งสูตรคำนวณเขาเจ้าให้มาเนาะพี่น้องเนาะ อัน3ตัวบนเขาเจ้าได้เมื่อเพิ่นมีเลขมา2ตัวเนาะจ้ะ712กับ46พี่น้องเพิ่นได้มาแบบเก่าเนาะจ้ะ712และ46เนาะพี่น้องเอ้ย46กันล่ะพี่น้องยายไพ่เบิ่งสูตรเขาเจ้ามาแล้วเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นล่างตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียวของแอดทอนเนาะค่ะเนาะ เด่นล่างตัวเดียวแอดทอนเพิ่นให้มาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเด่น6ว่าซั่นพี่น้องเด่น6อยู่ที่46งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น1ล่างว่าซั่นพี่น้องอ้าวพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นเลยค่ะเนาะ เด่น1ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องขอมาหลายสูตรนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องขอมาหลายสูตรนี่เพิ่นบอกว่า ขอแนวทางบอกบนมาในเด้อว่าซั่น งวดที่แล้วให้8 8มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้ให้4ว่าซั่นพี่น้องอย่าลืม46กับที่ยายไพ่เว้าเด้อพี่น้องเด้อ46กับ12อ่ะตัวเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็เจ้าให้สูตรคำนวณยายไพ่มาเนาะค่ะเนาะ ยายไพ่ลองคำนวณเบิ่งงวดที่แล้วเขาเจ้าคำนวณ3ตัวได้812เนาะจ้ะแล้วก็64ข้างล่างงวดนี้ยายไพ่คำนวณเบิ่งคือเขาเจ้าได้712กับ64คือเก่าค่ะพี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์ทิชาวาสันพี่น้อง3ตัวเทิงเนาะแคปหน้าจองวดที่แล้วเข้า812วาสันพี่น้องเอา มักกะเนี่ยพี่น้อง อันนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นตรงอันนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เพิ่นคงเพิ่นว่าเพิ่นเข้าตรงสู่งวดลองเบิ่งค่ะพี่น้องแต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกเด้อยายไพ่เอามาให้เบิ่งเพราะว่ายายไพ่ก็เห็นเป็นงวดแรกคือกันเนาะค่ะเนาะ จวดจาดลองเมืองค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่น อันนี้เป็นแนวทางของกระดานดำเนาะค่ะ กระดานดำตี๋น้อย งวดที่แล้วกระดานดำตี๋น้อย เข้า46ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจากงวดนี้กระดานดำตี๋น้อยเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่0กับ2ว่าสั่น ถ้า0มากกับ01 04 07 03 05 08ถ้า2มากกับ22 25เอ้ย23 25 28 20 26และ29เนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ของแนวทางของกระดานดำตี๋น้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเทปแอดเทปงวดที่แล้วเข้า21เนาะค่ะ งวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่า256 674มี5674และ25ข้างล่าง04กับ84ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดเทปเนาะค่ะร่องมือว่านนี่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจาะใจว่าสั่นเจาะใจลุงหวังเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดที่แล้วอยู่ไสนอลุงหวังเนาะ อันนี้เป็นงวดใดนี่พี่น้อง 16 กันยาลุงหวังบ่เข้าเนาะ16 กันยามาเบิ่ง1 ตุลาเนาะค่ะ เด่น5กับ7เนาะค่ะเนาะ เด่น5กับ7เจาะทะลุใจอยู่ที่5ว่าสั่นคูเงินเพิ่นหา1 หา4หา6 5 7 7 1 7 4 7 6 7 8 7 5 4ว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางเจาะใจลุงหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรย้อนหลังของแอดนั่นว่าสั้นงวดที่แล้วเข้า64ว่าสั้นเนาะจ้ะงวดนี้46 76 74 และ 77 แนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพม แพมมี่เนาะค่ะเนาะ ดับ10บนอยู่ที่1ดับทุกหลักล่าง1โอ้ยดับชนกันกับยายไพ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดมักกระจวดจาดเนาะค่ะ ดับ1ยายไพ่แหงยันบ่มีหมูดับล่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง ดับเฉพาะหลัก10บนแนวทางอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะงวดที่แล้วดับเฉพาะหลัก10ดับ7 7บ่มาจักตัวได้เด้อพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับจะไม่น่าวางหลัก10ว่าซั่นพี่น้อง4ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า